อ่ะดูกันต่อเลยนะครับหลังจากที่ชมฟุตบอลไทยจบลงไปมากันดึกนิดนึงนะครับสวิตช์มาที่ฟุตบอลต่างประเทศแน่นอนครับว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเกมใหญ่แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ยูไนเต็ดเจอกับซิตี้แฟนบอลปีศาจแดงกำลังลุ้นอย่างใจจดใจจ่อนะครับว่าวาเวกฮอสจะลงทะเบียนได้หรือไม่นะครับหลังจากที่แมนยูไนเต็ดปิดดีลเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหากลงทะเบียนทันในวันพรุ่งนี้มีสิทธิ์ที่เป็นตัวสำรองทันทีในเกมที่เจอกับลูกทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยโอ้โหสื่อมวลชนอย่างที่เมื่อวานผมทำไปนะครับรวมถึงใน TikTok เมื่อเช้าด้วยถ้าหากใครได้ดูก็จะมีเพิ่มเติมข้อมูลมากยิ่งขึ้นมาวันนี้เนี่ย มันมีเรื่องดีๆของเขากันบ้างนะครับ Manchester Evening News นำเสนอถ้าหากเป็นสื่อที่ไม่ใช่ ปีศาจแดงหรือว่าแมนซิตี้อย่าง MEN Manchester Evening News เนี่ยค่อนข้างที่จะโจมตีเขาเยอะมากแต่วันนี้ครับมันก็มีข้อมูลดีๆอย่างเช่น การมาครั้งนี้ของเวกฮอสนะครับมีคนสนับสนุนไม่น้อยเหมือนกันถ้าหากคุณรู้จักเขาอย่างเช่นเขาบอกว่ามันมีหลายจุดที่อองโตนี่มาซิยาวรวมถึงกองหน้าคนอื่นๆของแมนยูถ้านับเอาจริงๆนับนิ้วเลยนะครับแรชฟอร์ดอันโทนี่มาซิยาวกานาโชอีลันกาซานโช6คนเนี้ยทำแบบเวกฮอสไม่ได้แน่นอนก็คือลูกโหม่งไม่ว่าจะเป็นการโหม่งทำประตูหรือว่าการโหม่งชง ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆถ้าให้คนเห็นภาพก็คือคุณดูเท็ดดี้เชอริงแฮมสิครับไม่ต้องมีสกอร์เยอะแต่ว่าโหม่งชงให้โซชายิงปี 1999 ใช่ไหมครับโหม่งชงให้แอนดี้โคให้เดอะไวท์ยอร์กแบบนี้เวกฮอสจะเป็นแบบนั้นเราอาจจะหวัง2มุมทั้งการทำประตูและการชงให้เพื่อนนะครับวันนี้ก็มีตัวเลขขึ้นมาว่า ว้าวเวกฮอสถ้าเปรียบเทียบกับหน้าเป้าอย่างมาซิยาลนะครับการแย่งโหม่งชนะกองหลังนะครับอันนี้ไม่ได้โหม่งเข้านะฮะคือขึ้นปุ๊บชนะโหม่งเช็ดต่อให้ปีกอะไรอย่างเงี้ย ได้ถึง 43 ครั้งนะครับในรอบ 1 ปีที่ผ่านมาในขณะที่มาซิยาลถ้านับจำนวนเท่ากันเนี่ย <laughs> แย่งโหม่งได้ 4 ครั้งเวกฮอส43 เขาก็เลยบอกว่านี่จะเป็นอาวุธสำคัญเลยถ้าหากแมนยูลงทะเบียนทันในเกมเจอกับแมนซิตี้แต่ถ้าไม่ทันก็ต้องว่ากันต่อไปเพราะว่าโอ้โหยังมีแมตช์อีกเยอะนะครับทีนี้เป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ของแมนยูไนเต็ดก็คือเรื่องของโอลด์ทราฟอร์ดมีการเปิดเผยแบบ exclusive ออกมาเลยนะครับว่าจริงๆบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดเนี่ยวางแผนไว้แล้วนะครับว่าจะพัฒนาโอลด์ทราฟอร์ดต่อนะครับมันจะมีอยู่2กลุ่มใหญ่ๆเลยนะตอนนี้ก็คือกลุ่มที่ไม่อยากให้ย้ายสถานที่ของโอลด์ทราฟอร์ดก็คือยังคงอยู่ที่เดิมแล้วก็ปรับปรุงเพิ่มแต่จริงๆจุดเนี้ยมันคุยกันมานานแล้วถ้าหากใครเป็นวงในนะครับก็คือแมนยูเนี่ย เพิ่มความจุสนามยากมากเหตุผลเพราะว่ามันติดรางรถไฟแล้วรถไฟเมืองของแมนเชสเตอร์เนี่ยไม่ยอมมันย้ายไม่ได้มันเป็นจุดใหญ่ที่เอาไว้ผ่านเมืองแมนเชสเตอร์ตรงนั้นนะครับซึ่งความจุของแมนยูตอนนี้อยู่ที่ 74,310 ที่นั่งเป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดรองจากเวมบลีย์แต่ถ้าในพรีเมียร์ลีกนี่คือใหญ่ที่สุดแล้วอันดับ1อันดับ2ให้ทายว่าเป็นสโมสรอะไร ให้เวลาคิด3วินาที ติ๊กตอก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 อันดับ 2 ไม่ใช่อาร์เซนอลแล้วนะครับ มันคือท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ สนามใหม่ของสเปอร์จุได้ประมาณ 63,000 แล้วอันดับ 3 ก็เป็นเอมิเรตของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับทีนี้มันก็มีกลุ่มหนึ่งโหวตว่า ถ้าหากว่ามันเพิ่มความจุอะไรไม่ได้แล้วแล้วสนามมัน 112 ปีแล้วมันเก่าแล้ว ก็ทุบทิ้งมันไปเลยแล้วสร้างใหม่ไปสร้างที่ห่างจากเดิมไปไม่ไกลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับณตรงนี้นะฮะ มันไปไม่ได้ทั้ง2อย่าง เพราะว่าเกเซอร์จะขายทีมก็เลยหยุดชะงักโปรเจกต์นี้ไป แต่ผมไม่อยากให้ทุกคนประมาทนะครับ ภายในระยะเวลา 5-10 ปีเนี่ยผมว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดมีโอกาสที่จะทุบในลักษณะแบบ ทิ้งเลยเหมือนอัปตันพาร์คของเวสต์แฮมหรือจะแค่ส่วนหนึ่ง และผมก็ยังไม่มั่นใจว่าตรงนี้มันจะทำสนามอะไรตรงไหนได้อีก เพราะว่ามันติด พื้นที่มันขยายไม่ได้แล้วแค่นี้ก็ไม่มีที่จอดรถแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะต้องรีบไปโอลด์แทรฟฟอร์ดเหมือนกันนะครับ คนที่จองทัวร์กับผมเมษายนนี้เดี๋ยวได้ไปแน่นอน แล้ววันนี้เดี๋ยวตอนท้ายคลิปดูให้จบนะครับ ผมจะเอาข่าวดีมาบอกใครที่อยากดูแดงเดือด เฉพาะผมใครดูช่องป๊อปวีระพลมีส่วนลดให้ 5,000 บาทด้วยนะฮะเดี๋ยวติดตามท้ายคลิปได้เลย แต่มีแค่ให้แค่ 2 คนนะครับ ไปที่เชลซีกันบ้างครับ เมื่อคืนนี้ผมนั่งดูเชลซีเจอฟูแล่มนะฮะจะต้อง scout ให้ลูกชายของผมเจ้าชิชา ปรากฏว่า 15 นาทีแรก โอ้โห เล่นดีมากครับ ชาวเฟลิกมาทำให้นักเตะของลูกทีมแกรมพอตเตอร์มีชีวิตชีวา โดยเฉพาะคายฮาวเวตคายฮาวเวตก่อนนั้นเนี่ยเขาเล่นได้กับเมสันเมาส์คืออารมณ์ประมาณนักเตะมันไม่เข้ากันนะ แต่พอมีเฟลิกโอ้โหฮาวเวตดูแบบปลาได้น้ำเลยฮะพยายามไขว้เล่นร่วมด้วย บอกเลยว่าช่วง 20 นาทีแรกเชลซีมีโอกาสขึ้นนำหลายต่อหลายครั้ง แต่โชคไม่ดีนำไม่ได้ และก็มาโดนฟูแล่มบุกแค่ 2 ครั้งก่อนนำ 1-0 นะครับ อย่างไรก็ตามครับที่มาของประตูที่มันเสียเนี่ยเชลซีหลังไม่ดีด้วยครับชาโลบาฟอร์มห่วยมากนะครับแล้วก็เสียประตูเกป้าก็อยู่ในช่วงที่ไม่ดีลูกที่ 2 ที่โดน 2-1 ก็ออกมาไม่ถึงบอลและสุดท้ายชาวเฟลิกก็มาโดนไล่ออก คือโดนไล่ออกก่อนโดน 2-1 นะครับหลังจากคูลิบาลีตีเสมอได้ ซึ่งมันเป็นจังหวะที่เขาเหมือนมีความอยากเล่นบอลมากๆเลยครับวันนี้อยากจะพิสูจน์ตัวเองอยากจะพาทีมชนะ หลังจากที่ต้องเล่นตามคำสั่งของเดียโก้ซิเมโอเน่ในแอตเลติโกมาดริดมานาน อันนี้เชลซีให้อิสระค่อนข้างเยอะแต่สุดท้ายโดนไล่ออก เป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ของเชลซีเลยนะครับที่โดนใบแดงในนัดแรกของพรีเมียร์ลีกนะครับนอกเหนือจากนั้นครับแฟนนิวคาสเซิลฮะ เมื่อคืนนี้โชลินตอนหรือว่าโจลินตัน นักเตะบราซิลของคุณโดนตำรวจจับนะฮะ คือเขาขับรถกลับจากปาร์ตี้หรือที่ใดสักแห่งหนึ่งนะครับแล้วไปเป่าแอลกอฮอล์ไม่ผ่านครับ ไม่ได้บอกว่าเกินกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่โดนตำรวจเรียกแล้วเป่าขึ้นเท่ากับเนี่ยฮะลองดูจาก การพาดหัวนะครับ driving drink driving นะครับก็คือการเมาแล้วขับมันต่างจากที่ผมเคยบอกว่า don't drive drunk อันนั้นคือเมาอย่าขับนะครับอันนี้คือโดนจับเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะต้องไปขึ้นศาลวันที่ 26 มกราคมนี้ถ้าหาก โดนอะไรมากกว่านี้ก็ถือว่าเดือดร้อนเหมือนกันนะครับสำหรับสาริกาดงนะฮะก็รู้เอาไว้ด้วยว่านักเตะคุณโดนตำรวจเล่นงานเรื่องเมาแล้วขับอยู่นะฮะก็ถือว่าคงจะโดน เอ็ดดี้ฮาวด่าพอสมควรเหมือนกันกำลังผลงานดีๆเลยนะครับเปลี่ยนไปเล่นกองกลางแล้วก็ดีกว่ากองหน้านะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราไปคุยกันถึงแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับ ว่ากันว่ามีข่าววงในเรารู้แล้วครับว่าวันพรุ่งนี้กองหลังตัวยืนของเราจะเป็นใคร ห้ามพลาดทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ เชื่อว่าหลายคนคงสังเกตเสื้อผมตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็คงสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่พูดถึงสักทีหนึ่งนะครับ2วันที่ผ่านมานะครับผมให้หลายๆคนได้เป็นเจ้าของเสื้อที่ผลิตในไทยในราคาที่ไม่แพง <laughs> แม้ว่าจะมีคนบ่นว่าซื้อไม่ทันนะครับวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเอาเสื้อนำเข้ากันบ้างครับจากประเทศอังกฤษนะครับแล้วผมเห็นว่ามันเป็นช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนเพราะฉะนั้นครับผมพยายามจะเอาของในคลังที่อยู่ในมือสีแดงทั้งหมดมาให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของวันนี้สะท้อนหลายอย่างเลยครับสีแดงสะท้อนถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ใกล้วันรับอั่งเปาสามารถใส่สีแดงได้ยาวๆทุกวันตลอดสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าเลยนะครับใกล้ไหว้เจ้าแล้วนะครับในหลายจังหวัดเนี่ยผมเชื่อว่ามีศาลเจ้าหรือว่ามีไชน่าทาวน์ไปเยาวราชในกรุงเทพอะไรแบบนี้ไปไหว้พระไหว้เจ้านะครับวันนี้ขอปล่อยเสื้อแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด X คริสเตียโนโรนัลโดอีกหนึ่งลายครับก่อนหน้านี้เนี่ยเคยปล่อยไปแล้วตัวหนึ่งจำได้ไหมครับที่มันลดราคาหนักๆจากโอลด์ทราฟอร์ดนะครับผมเคาะโต๊ะแบบนี้ว่า นี่จะเป็นเสื้อตัวสุดท้ายของโรนัลโดกับแมนยูแล้วครับ นะครับมีทั้งหมด30ตัวให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของนะครับผมใส่ตัวนี้แล้วพบว่าใส่สบายๆนะครับใส่ไปในงานที่ไม่ได้เป็นทางการนะครับก็คืออารมณ์ประมาณใส่หยุดวันเสาร์อาทิตย์เชงเชงสบายๆวันที่ไปกินข้าวกับครอบครัววันที่ไปจิบกาแฟดื่มน้ำชา นะครับพาลูกไปเดินห้างแบบนี้เป็นเสื้อที่ใส่วันหยุดได้ เท่มากใส่ไปเยี่ยมญาติเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องใส่เสื้อตัวนี้ได้เลยนะครับคือนึกออกไหมบางทีเราไปทำงานเราก็จะใส่เสื้อโปโลใส่เสื้อเชิ้ตนะครับเสาร์อาทิตย์เราก็ใส่สบายๆนี่คือเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่ลายมันสวยมากลองดูจาก insert ไปเรื่อยๆนะฮะวิว่าโรนัลโดนะครับ ทุกคนปลาบปลื้มเขาอยู่แล้วแม้ว่าวันนี้เขาจะย้ายไปอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียแต่ก็เอาเหอะ ในแบนเนอร์ที่โอลด์ทราฟฟอร์ดมันก็ยังคงมีเขาอยู่เขาก็ยังคงเป็นหนึ่งในตำนานที่หลายๆคนชอบไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ว่ากันวันนี้ก็เลยเอาเขามาให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนี้ไม่มีแล้วนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเสื้อตัวนี้ครับจากประเทศอังกฤษนะครับ official จากสโมสรลดราคาถูกกว่ารอบที่แล้วอีกครั้งแรกเสื้อโรนัลโดอาดิดาสจำได้ไหมฮะอันนั้น2002ตอนแกยังอยู่ที่แมนยูราคาโคตรแพงอะไรที่เกี่ยวกับโรนัลโดแพงหมดแต่พอเขาย้ายไปรอบที่แล้วเหลือ 1,250 จำได้ไหม ตัวนี้ถูกกว่าเดิมอีก ตัวนี้นะฮะที่ได้จากโอลด์ทราฟฟอร์ดลดราคาเนี่ยประมาณไม่ถึง900 800 กว่าบาทเองครับบวกภาษีบวกชิปปิ้งตัวนี้ปล่อย 1,050 บาท ถูกลองคิดดูนะฮะเอาเครื่องคิดเลขมาคิดดูเลยนะฮะว่าจาก 2,200 ตัวแรกที่ตอนที่เขาอยู่วันนี้เหลือ 1,050 บาทลดประมาณ 55% นะครับตัวละ 1,050 บาทใครอยากได้นะครับมี30ชิ้นเท่านั้นผมประกาศ ไซส์ได้โปรดฟังดีๆไซส์มีดังนี้ M 10 ตัวครับอันนี้ไซส์ UK นะครับ L มี5ตัวเองหมดแล้วยุโรปเริ่มไม่มีแล้ว XL ดีหน่อยได้มา7 XL อันนี้คือ 2XL ไทยก็ใส่ได้นะว่ามันเป็นไซส์ UK และ 3XL ผมขุดมาหมดเว็บเลยฮะได้8ตัวครับ 3XL รับประกันครับอันนี้ไซส์ยุโรปคนที่น้ำหนัก120ใส่ได้แน่นอนใส่ไซส์ไทยมาเต็มที่ได้100กว่า120 125ผมว่าใส่ได้แน่นอนลองดูจาก insert ได้เลยนะครับย้ำอีกทีนะฮะ อันนี้อยู่ในมือผมนิดหน่อยนะเสื้อมันก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ Official Product จาก Manchester จากไซส์ M ไซส์ M ตัวนี้ใครที่ใส่ไซส์ M ไทยหรือ L ไทย ควรจะมาเอานะครับเพราะ S ยุโรปไม่มีไม่เคยแทบจะไม่เคยผลิตหลังๆนะครับแล้วก็ L ใครที่ใส่ L ไทยหรือ XL ไทยมาเอา L ยุโรปไปได้ นะครับและที่สำคัญครับผมดีใจที่ผมได้ตัวนี้มานะครับตัวนี้คือ 3XL 3XL นะครับใครน้ำหนัก100โลเป็นโอกาสของคุณแล้วมีทั้งหมด8ตัวเท่านั้นตัวละ 1,050 บาทโอ้โหโคตรถูกเลยรอบนี้นะครับของนี่เหมือนกับผลิตในไทยเลยอะแพงกว่าตัวที่ผลิตในไทยแค่200-300เองนะครับใครอยากได้นะครับไลน์หาน้องผมได้เลยมีแค่30ตัวเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยย้ำอีกทีว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายสำหรับเสื้อแมนยูคริสเตียโนโรนัลโดแล้วครับ แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในครั้งนี้นะครับจะเป็นนัดที่189ที่สีแดงเจอกับสีฟ้าและเป็นนัดที่ทุกคนรอคอยโดยเฉพาะทางฝั่งเจ้าบ้านเพราะว่าดูว่าจะแก้ตัวกับเรือใบสีฟ้ายังไงหลังจากแมตช์แรกแพ้มา6-3แบบนี้นะครับผมเริ่มต้นจากข่าวนี้ก่อนเลยครับก็คือคนที่พลาดขึ้นปกไปครับราฟาเอลวารานหายเจ็บแล้วนี่เราต้องมานั่งลุ้นกันทุกๆเกมอย่างปีแรกครับที่เขาเข้ามาทุกคนดีใจมากเราได้กองหลังระดับโลกนี่คือแชมป์โลกแต่พอเป็นแมตช์สำคัญดาร์บี้แมตช์เจอลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลออกไปเจอสเปอร์แกหายหัวทุกทีทั้งที่ทีมต้องการเขาเพราะฉะนั้นครับค่ำคืนที่จะเจอกับแมนซิตี้เนี่ย ยังไงวารานต้องเป็นหลักให้เราก่อนเราควรจะเลือกใครคู่กับเขาดีวันนี้จะมีคำตอบจากคำพูดของริโอเฟอร์ดินานด์และก็อีกหลายๆคน นะครับคือต้องยอมรับว่าเกมรับแมนยูอาจจะแม้ว่าจะดูทรงเสียประตูน้อยนะครับในช่วง10เกมหลังสุดถ้าพูดถึงความฟิต ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าวารานเนี่ยอันเนี้ยน่าจะผ่านความฟิตแบบหวุดหวิดอันนี้คือลงซ้อมแล้วมีภาพใน manu.com แล้วนะครับแต่ว่าอีก2คนล่ะครับลิซันโดมาร์ติเนสในเกมที่เจอกับชาลตันที่ผมเล่าไปว่าเขาเตะบอลสกัดเนี่ยสุดเหยียดตลอดเพราะฉะนั้นความฟิตเขาไม่เต็มถังแต่โอเคอย่างน้อยก็ผ่านแมตช์นั้นมาได้ก็มีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงนะครับในขณะที่แฮร์รี่แม็กควายความฟิตจริงๆน่าจะดีกว่ามาร์ติเนส แต่ในเกมที่เจอกับชาลตันคุณก็ได้เห็นฟอร์มเขาแล้วว่าเขาก็ยังมีเด๋อดาหลายครั้งนะครับผมเชื่อลึกๆว่า เทนฮากเป็นคน รับรองดีครับรับรองในที่นี้คือฉันยังให้แกเป็นกัปตันอยู่นะแต่เอาความเป็นจริงครับถ้าให้เขาเชื่อใจเนี่ยผมว่ายังเป็นคู่วารานกับลิซานโดซะมากกว่านะครับที่มีโอกาสลงตัวจริงในนัดที่สำคัญแบบนี้ส่วนอองเต้ยมาซิยาวเนี่ย ว่ากันว่าก็คงลุ้นจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับว่าจะได้กลับมา เป็นตัว standby หรือไม่นะครับเผื่อทางฝั่งของเวคคอร์สไม่ทันนะครับทีนี้ไปดูตำนานของเราบ้างครับเดนิส เออร์วินบอกว่าสิ่งที่ปีศาจแดงต้องทำคือ concentrate นะครับผมแนะนำคำนี้ concentrate คือการที่มีสมาธิไม่วอกแวกนะครับยืนอยู่บนขาของตัวเองคุณต้องรู้ว่าเราถนัดอะไรและแมนซิตี้เก่งตรงไหนรู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งนี่คือสิ่งที่เดนิส เออร์วินบอกนะครับสิ่งที่เขามั่นใจมากขึ้นก็คือปีศาจแดงมีทีมที่ดีขึ้น หลังจากที่ผ่านมา3 เดือนในวันที่โดนถล่ม6-3 มาวันนี้เนี่ยโค้ช อย่างเอริกเทนฮากรู้จักพรีเมียร์ลีกมากขึ้นแล้วและนักบอลของแมนยูรู้ว่าโค้ชต้องการอะไรนี่คือสิ่งที่ดีขึ้นมากๆเออร์วินให้3คำครับถ้าแปลเป็นไทยเลยนะครับในการที่แมนยูมีโอกาสจะชนะแมนซิตี้นะครับ3คำนี้คือบุก รอสวนให้ดีและจ่ายบอลเร็วครับนี่คือ3คำของเดนิสเออร์วินถ้าหากแมนยูอยากชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ ในขณะที่ริโอเฟอร์ดินานด์พูดน่าฟังมากครับริโอบอกว่ามาวันนี้ผมอยากจะเข้าไปดูในสนาม และมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแมนยูมีโอกาสชนะได้เว้ยไม่ใช่เจอกับแมนซิตี้แล้วแบบฉันจะโดนเราวันนี้เราจะโดนถล่มบ่ว่าอะไรแบบนี้ถึงขนาดใช้คำพูดว่าผมดูแมนยูยุคนี้เนี่ยไม่ต้องมานั่งดูแบบปิดตาอีกแล้วเขาใช้คำว่าจะ watching through my eyes แบบดูอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนึกออกปะคือ watching through my eyes คือแบบ ดูผ่านตาแบบไม่ชัวร์กูจะโดนถล่มอีกไหมริโอบอกความรู้สึกแบบนั้นอ่ะมันหายไปแล้วต้องยกเครดิตให้กับเทนฮากในการบิวปีศาจแดงให้มามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น นะครับอย่างไรก็ตามครับเฟอร์ดินานด์บอกก็อย่าเสียเร็วนะครับแมนยูถ้าหากไม่เสียเร็วมีโอกาสครองบอลและก็เป็นผู้ชนะได้แต่ถ้าหากเสียเร็วและเสียกระบวนคุณอาจจะเจอแบบที่คุณเจอกับเบรนท์ฟอร์ดได้เลยละ1 2 3 4มันอาจจะออกมาหลอนอีกแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือมีสมาธิเหมือนที่เดนิส เออร์วินบอกส่วนคนที่จะเป็น key man ในมุมมองของริโอมีแรชฟอร์ดมีเอริกเซน มีบรูโน่และคู่ที่เขาอยากดูก็คือโรดี้กับกาเซมิโร่ซัดกันในแดนกลางนะครับส่วนเซนเตอร์ครับเฟอร์ดินานด์ยังคงเลือกลิซานโดกับวารานเหมือนกับที่หลายๆคนน่าจะคิดเขาก็ไม่ได้เลือกแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับในขณะที่ทางฝั่งของมาคัสแรชฟอร์ดนะครับล่าสุดได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน ธันวาคมของสโมสร นะครับแล้วก็ยิง8เกมติดในโอลด์ทราฟฟอร์ดเทียบเท่ากับเวนรูนี่แรชฟอร์ดบอกเลยครับว่าเขาดีใจมากๆที่ได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมเพราะว่าอีก2คนที่เป็นแคนดิเดตของเขาคือคาเซมิโร่กับลุคชอซึ่งโชว์ฟอร์มได้ดีมากในเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคมนี้นะครับก็หวังว่าจะทำผลงานให้ดีแล้วก็แก้มือแมนซิตี้ได้นะครับเขายังได้พูดในมุมมองว่าตอนนี้กองกลางของแมนยูเนี่ยแข็งปากเลยนะฮะแล้วเมื่อคุณมีมิดฟิลด์แบบนี้นะเขาไม่ได้พูดชื่อนะผมก็รู้ว่าเขาหมายถึงคาเซมิโร่เอริกเซนแล้วก็บรูโน่แหละ แรชฟอร์ดยังพูดเหมือนเดิมว่าเมื่อคุณมีกองกลางที่เก่งครับสิ่งที่คุณต้องทำในฐานะคุณเป็นกองหน้าก็คือวิ่งหาช่องวิ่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 งหา position ให้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวมันจะดีเองจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้แมนยูไนเต็ดกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งส่วน การยิง 8 นัดในโอลด์แทรฟฟอร์ดเทียบเท่าเวย์นรูนี่เนี่ยแกเล่าให้ฟังว่ารูนี่เป็นหนึ่งในไอดอลของเขาเลยตั้งแต่สมัยเด็กๆเขาบอกเด็กๆเนี่ยนะมันไม่ใช่แค่เวย์นรูนี่เป็นกองหน้านะแต่เขามี character ที่ยอดเยี่ยมมากเวลาลงไปในสนามและแรชฟอร์ดบอกตอนเด็กๆผมนั่งดูรูนี่เล่นนะผมมีความรู้สึกว่า เวลาเขาลงไปในสนามหญ้าเขาใส่สุดแล้วเขาลืมทุกอย่างเอาไว้นอกสนามแล้วใส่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 นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จตอนนี้มีความภาคภูมิใจมากๆว่าเขาได้ทำสถิติร่วมไปกับทางฝั่งวาซาเวรูนี่นั่นเองนะครับคนที่แฟนบอล เห็นว่าจะเป็น key man ในนัดนี้ แฟนบอล2คนของแมนยูที่สัมภาษณ์กันหน้าสนามนะครับเขามองไปที่กาเซมิโร่ทั้งคู่นะครับเพราะว่าในนัดที่แพ้ 6-3 เนี่ยวันนั้นสกอตแม็กโทมิเน่ลงจำได้ไหมครับแล้วมันมีภาพที่ทางฝั่งของ คาเซมิโร่นั่งกับโรนัลโดแล้วก็คนก็ด่ากระหน่ำซัมเมอร์เซลว่าคุณให้นักเตะระดับโลกนั่งสำรองได้ไงแล้วเอาเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่ลงเนี่ยนะวันนี้มันต่างไปแล้วครับคาเซมิโร่วันนั้นต้องยอมรับว่าคาเซมิโร่จะปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษไม่ได้มาวันนี้เขามีความมุ่งมั่นจริงจังมากๆในการแก้มือและแฟนบอลบอกถ้าหากแมนยูจะเอาชนะหรือว่าจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่น้ำมือหมายเลข18คนนี้นั่นเองนะครับมาดูทางฝั่งของแมนซิตี้กันบ้างครับอิลคายกุนโดกันนะครับให้สัมภาษณ์แบบ ไม่เข้าใจตุ้มเหมือนกันนะครับว่า แมนซิตี้เกิดอะไรขึ้น เขาใช้คำว่า2สัปดาห์ที่ผ่านมามันมีอะไรบางอย่างถ้าหากคุณทำอาหารแมนเชสเตอร์ซิตี้เคยเป็นอาหารชั้นยอดเคยมีวัตถุดิบชั้นเลิศ แต่นาทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าทำอาหารทำกับข้าวแล้ว ซอสหมดอ่ะ เหมือนกับทำอยู่แล้วเฮ้ยเราจะเอาผงปรุงรส อันเนี้ยมันต้องเป็นออริกาโน่จากอิตาลีเท่านั้นเอาชิบหายหมดจะทำใบกะเพรา จะทำผัดกะเพรา เอากระเทียมหมดอะไรแบบเนี้ยคือมันวัตถุดิบมันไม่พร้อม2อาทิตย์นี้ไม่รู้มันเป็นอะไรเรือใบสีฟ้า แล้วโชคดีจริงๆเขาใช้คำว่าถ้ามองในมุมดีที่เราตกรอบฟุตบอลคาราบาวลีครับที่เราแพ้เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะครับใช้คำนี้เลยนะครับว่ามันเป็นการตบหน้าแล้วมันเป็น wake up call นะฮะแนะนำคำนี้ครับ wake up call แกใช้คำว่าคือ wake up call มันจะประมาณเวลาเราไปนอนโรงแรมอ่ะ เวลาคุณไปนอนต่างประเทศใช่ไหมครับเขาก็จะถามคุณว่าคุณ what time do you want for a wake up call ฮะคือคุณต้องการให้โทรปลุกกี่โมงเผื่อคุณลืมตื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ในมุมของฟุตบอล wake up call มันคือแบบเป็นสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ว่า แมนซิตี้อยู่จะเล่นแบบเดิมไม่ได้แล้วนะเขาใช้คำนี้อีกครับก็คือคุณแมนซิตี้ช่วงนี้คือ lacking hunger lacking lack ตัวนี้มันแปลว่าขาด hunger ก็คือขาดความกระหายมันไม่รู้เป็นอะไร เราต้องกลับมายืนอยู่ในจุดที่เราเคยทำแล้วก็ยังคงถ่อมตัวว่าไม่ใช่อะไรก็ได้มาง่ายๆแมนซิตี้ต้องกลับมาเป็นแมนซิตี้คนเดิมไม่อย่างนั้นแย่แน่ๆนะครับแม้ว่าเราจะทำได้ดีในระยะหลังเวลาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ต้องยอมรับว่ายูไนเต็ดแข็งแกร่งขึ้นมากไม่งั้นมีโอกาสที่จะเป็นไปได้หมดนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมไปดูครับว่าถ้าไปดูสถิติทั้ง 2 ทีมเลยนะครับมันจะมี key man อยู่ไม่กี่คนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคนที่ยิงประตูมากที่สุดให้กับ ปีศาจแดงก็คือมาคัสแรชฟอร์ดยิงไป7ลูกแอสซิสต์เป็นคริสเตียนเอริกเซน6ลูกนะครับคนที่ pass บอลมากที่สุดก็เป็นเอริกเซน826 ลูก cross มากสุดก็เอริกเซน58 ครั้ง tackle เป็นคาเซเมโร่45 ครั้งและฟาวก็คาเซเมโร่อีกนะครับในขณะที่แมนซิตี้ครับ key man ของเขานะครับก็คือเควินเดอบรอยน์กับโรดรีครับคนยิงมากสุดคือฮาแลนด์21 ลูกโอ้โหยิงเยอะมาก แอสซิสต์เป็นเควินเดอบรอยน์ครับ9 ครั้งนะครับในขณะที่ pass cross tackle ฟาวเนี่ยครับมี2คนเลยก็คือ KDB กับทางฝั่งของโรดรีเพราะฉะนั้นครับค่ำคืนโอ้โหมันเป็น สิ่งที่เราเห็นแล้วว่าแมนยูยกระดับขึ้นมาต้องให้เครดิตกับ ETH ก็คือเอริก เทน ฮากจริงๆนะครับเมื่อเขาสามารถที่ทำ ทีมได้ดีแบบนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่านัดนี้แหละครับมันจะเป็นข้อสอบปลายภาคของเขาเลยว่าเขาจะทำกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างไรในเมื่อมีเป๊ป กวาร์ดิโอลาและวันนี้คือแมนยูค่อนข้างพร้อม ถ้าหากผ่านตรงนี้ไปได้เขาก็คงมีเครดิตอีกมหาศาลแต่ถ้าหาก เขาพ่ายแพ้อีกในบ้านของตัวเองทั้งที่จริงพยายามฟอร์มโอลด์แทรฟฟอร์ดมาให้เป็นป้อมปราการแล้วก็คงจะต้องกลับมาคิดกันใหม่ว่าจะทำยังไงให้กลับมาอยู่จุดเดิมนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมรักของเรานะครับทีนี้ครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงเสื้อคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมเกริ่นไปตอน ต้นคลิปว่าวันนี้เราจะมีส่วนลดในการไปดูแดงเดือดให้โดยเฉพาะช่องของผมนะครับก็คือบริษัทของเพื่อนผมครับ Dream Destination Tour เนี่ยในเดือนมีนาคมจะไปดูเกมแดงเดือดระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูด้วยนะครับ 1-8 มีนาคมนี้นะครับทีนี้ครับมันมีหลุดมา2ที่นะครับผมก็เลย มัดตรงนี้มาให้คนดูของผมเลยนะครับใครที่อยากไปดูเกมแดงเดือดนะครับอันนี้คนละทริปกับเมษายนที่ผมพาไปดูวิลล่าแต่อันนั้นนี่คือสานฝันครั้งแรกที่ไปโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ใครที่ advance แล้วอยากจะไปดูเกมใหญ่นะครับอันนี้ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านครับไปดูแอนฟิลด์ไปดูเกมเยือนนะครับเจอกับปีศาจแดงครับ8วัน5คืน stadium tour 2สนามก็คือโอลด์แทรฟฟอร์ดกับแอนฟิลด์ยังคงไปโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับที่นั่งรอง lower แต่อันนี้เนี่ยพอมันเป็นทริปแดงเดือดมันก็จะกินดีอยู่ดีนิดนึงของผมเนี่ยมัน100,000 99,999 มันก็กินธรรมดาอันนี้นี่คือ กิน Four Seasons กินเบอร์เกอร์ล็อบสเตอร์นะครับคือเขาเปิดราคามาเนี่ยมันเต็มไปแล้ว 139,000 บาททีเนี้ยครับมันหลุดมา2ที่ผมก็เลยขอให้กับคนดูของผมนะครับโดยลดให้คนดูผม 5,000 บาทต่อหัวครับก็คือจาก139เหลือ134ครับใครอยากไปดูแมนยูที่แอนฟิลด์นะครับเจอกับลิเวอร์พูลครับ2ที่เท่านั้นบินเอมิเรตนะครับ 1-8 มีนาคมนี้ถ้าหากใครยังสะดวกนะครับยังทำวีซ่าทันนะครับรีบจองจองไลน์ผมก็ได้แล้วเดี๋ยวผมส่งต่อให้กับเพื่อนผม Dream Destination Tour การันตีคุณภาพโดยป๊อปวีระพลนะครับบริษัทของเพื่อนผมเองมี4เสือคุณจอร์จคุณโอมคุณตะวัน แล้วก็คุณโต๊ดนะครับใครอยากไปดูแดงเดือดนะครับลดราคาให้หัวละ 5,000 บาทนะครับ2ที่ที่หลุดมาเฉพาะช่องป๊อปวีระพลเท่านั้นบอกไปได้เลยไลน์มาหาน้องผมก่อนแล้วเดี๋ยวผมส่งต่อให้กับทางฝั่งของ DD ทัวร์ Dream Destination Tour เรียกว่า DD ทัวร์นะครับไลน์หาน้องผมได้เลย 134000 2ที่สุดท้ายไปดูแดงเดือดกินดีอยู่ดีนะฮะ8วัน5คืนนะครับเวลาเราไปทัวร์เนี่ยบนเครื่องบินนับเป็น1คืนนะครับเวลาบินนะฮะทีนี้เสื้อของเราครับคริสเตียโนโรนัลโดครับคุณผู้ชมครับใครที่ไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะวันนี้เป็นเสื้อที่นำเข้ามาจากประเทศอังกฤษหลังจาก2เทปที่ผ่านมาผมให้ซื้อของในเมืองไทยไปแล้วนะครับนี่คือล็อตสุดท้ายของเสื้อโรนัลโดกับแมนยูเลยครับหลังจากนี้ก็คือเราจะไม่เอามาแล้วนะครับเสื้อ CR7 ตัวนี้ครับความสวยของมันเนี่ยมันอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นก็คือเป็นสวยแบบ ใส่สบายๆคุณใส่ไปวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์พาลูกไปกินข้าวพาเมียไปเดินห้างนะครับไปซื้อของใส่แบบไปหาญาติและที่สำคัญครับช่วงนี้เป็นตรุษจีนผมก็พยายามจะเอาเสื้อสีแดงให้คุณเอาไปใส่รับอั่งเปาหรือว่าไปแจกอั่งเปาลูกหลานได้เลยใครอยากได้เสื้อตัวนี้นะครับราคาลด 55% ไม่ใช่ลด 50% นะครับ 55% ไม่ได้ฟังผิดนะครับจาก 2,200 บาทนะครับเหลือ 1,050 บาทมี 30 ตัวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวขอดูไซส์อีกทีนึงก่อน 30 ตัว นะครับมี ไซส์ M เนี่ยมีทั้งหมด 10 ตัว นะครับแล้วก็ไซส์ L มี 5 ตัว XL มี 7 แล้วก็ 3XL ครับอันนี้รับประกันเลยครับว่ามันเป็น 3XL UK คนหนัก 120 โลใส่ได้แน่นอนมีทั้งหมด 8 ตัวนะครับใครอยากได้นะครับตัวละ 1,050 บาทเท่านั้นไลน์หาน้องผมได้เลยป๊อป วีระพลตรงนี้นะครับ 1050 อันนี้สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับทางฝั่งของ CR7 ใส่รับตรุษจีนได้เลยและเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาไลฟ์หลังเกมนะครับตอนประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันขอให้เราโชคดี Manchester Derby Manchester must be red.